โรงเรียนวัดบ้านแหลมกรวดอินทรประดิษฐ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขต 2 ตั้งอยู่ที่หมู่ 3 ตำบลเกาะหมาก อำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุง บริหารงานโดย นายประสิทธิ์ ขาวทอง ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านแหลมกรวดอินทรประดิษฐ์ การจัดทำผลงาน นวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ผลงานเยาวชนจิตอาสา อนุรักษ์ศาสตร์แห่งศรัทธา สืบสานมโนราแผ่นดินใต้ ด้านมีคุณธรรมนำชีวิต มีพื้นฐานที่มั่นคงและมีคุณธรรม โดยโรงเรียนวัดบ้านแหลมกรวดอินทรประดิษฐ์ เยาวชนซึ่งถือว่าเป็นแกนนำหลักในการอนุรักษ์ สืบสาน และฟื้นฟูวัฒนธรรมประเพณีให้คงอยู่คู่กับสังคม โรงเรียนซึ่งถือเป็นสถาบันหลักในการพัฒนาเยาวชนให้เป็นคนดี คนเก่ง มีความรับผิดชอบต่อสังคม จึงได้เล็งเห็นความสำคัญของการปลูกฝังเยาวชนให้มีจิตสำนึก มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง ที่พึงมีต่อโรงเรียน บ้าน ชุมชน และสังคมได้อย่างเหมาะสม โดยเปลี่ยนแปลงสังคมให้มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีการพัฒนาด้านจิตใจมากกว่าทางด้านวัตถุ ซึ่งสอดคล้องตามพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยผ่าน 4 กิจกรรมดังนี้ กิจกรรมที่ 1 ยุวศิษย์จิตอาสา เยาวชนมีความเอื้ออาทรต่อครอบครัวและชุมชนของตนเอง โดยถ่ายทอดท่ารำมโนราตามแบบมาตรฐานที่ถูกต้อง และประยุกต์ท่ารำมโนรามาใช้สำหรับการออกกำลังกายให้กับเด็ก เยาวชน และประชาชนในพื้นที่ กิจกรรมที่ 2 อาสาโนรา พัฒนาคุณธรรม เยาวชนช่วยกันสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง ร่วมกันอนุรักษ์ ศิลปะวัฒนธรรมภูมิปัญญา ผ่านโนราโมเดล กิจกรรมที่ 3 กิจกรรม โนราปัญญารักษ์ โรงเรียนวัดบ้านแหลมกรวดอินทรประดิษฐ์ มีการจัดทำหลักสูตรท้องถิ่นมโนรา เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยท่านผู้อำนวยการได้มีการประชุม วางแผน เพื่อจัดทำหลักสูตรมาใช้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน แบ่งเป็น 4 ระดับตามช่วงชั้นได้แก่ 1. กิจกรรมรู้จัก ระดับก่อนประถมศึกษา นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของมโนรา รู้จักท่ารำ รู้จักเครื่องประดับของมโนรา และรู้จักเครื่องดนตรี 2. กิจกรรมทำได้ ระดับช่วงชั้นที่ 1 นักเรียนสามารถรำท่ารำแม่บท 12 ท่ารำได้อย่างสวยงาม รู้จักจังหวะของเครื่องดนตรี และสามารถทำเครื่องแต่งกายของมโนราได้ 3. กิจกรรมทำคล่อง ระดับช่วงชั้นที่ 2 นักเรียนสามารถรำมโนราประกอบเพลง โดยมีลักษณะท่ารำประณีต สวยงาม ถูกต้องตามแบบฉบับดั้งเดิม และสามารถตีเครื่องดนตรีได้อย่างไพเราะ 4. กิจกรรมสืบสาน สร้างสรรค์และพัฒนา ระดับช่วงชั้นที่ 3 นักเรียนสามารถประยุกต์ท่ารำมโนราให้เข้ากับเพลงร่วมสมัย โดยสามารถนำไปแสดงตามงานต่างๆ ได้ และยังสามารถนำลูกปัดมโนรามาสร้างสรรค์ผลงานในรูปแบบต่างๆ กิจกรรมที่ 4 กิจกรรม ร้อยใจภักดิ์รักในหลวง สร้างโนราอาสาเพื่อช่วยเหลือชุมชนในงานสังคมต่างๆ เช่น การรำเปิดพิธี การแสดงในงานเทศกาลประจำปี อีกทั้งจัดทำเผยแพร่เป็นวิทยาทานความรู้ให้แก่ผู้ที่สนใจ ในปีการศึกษา 2565 ทำให้นักเรียนโรงเรียนวัดบ้านแหลมกรวดอินทรประดิษฐ์ ได้ทำความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และสืบสานภูมิปัญญา เห็นคุณค่าทางวัฒนธรรมของท้องถิ่น ใช้เวลาว่างในการถ่ายทอดท่ารำมโนราตามแบบมาตรฐานที่ถูกต้อง พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวความว่า บ้านเมืองเรามีสิ่งดีงามมากมายที่บรรพบุรุษได้สร้างสมไว้ให้เรา เด็กทุกคนผู้เป็นอนาคตของชาติ จึงมีหน้าที่สืบสานและรักษาสิ่งดีงามเหล่านั้นไว้ พร้อมทั้งสร้างเสริมพัฒนาให้เจริญงอกงามยิ่งๆ ขึ้นไป ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน โรงเรียนวัดบ้านแหลมกรวดอินทรประดิษฐ์